เฮ้ยมันมาเอ้ย
เฮ้ย
มันชนอย่าหลับ
มันมาจากโนซอฟอะมาโนซอฟ
อย่าเมยอย่าเมย
อย่าเมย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 นี่ออกมาแล้วมาแล้วนะมาแล้วนะ
มึงขับมาเอามืออย่าใจเย็นขับมา
บ้าน JK พี่บ้าน JK
เฮ้ยข้างหลังมีคนเมยอยู่เลย
มีก้อนหล่นนะ
มีก้อนหล่นนะเพื่อนตกนะบางยิมพีบางยิมพี
พี่ระวังตกน้ำนะพี่ระวังตกน้ำนะ
ฝั่งเนินฝั่งเนินฝั่งเนิน
เขาวางพีเขาวาง
ลงฝั่งไหนพี่ลงฝั่งไหน
มีเนินอ่ะมีเนินอ่ะถ้ากลับไปข้างหน้าจะขึ้นเนินได้เว้ย
ฝั่งเนินนี้
มีเนินมีเนินมีเนิน
ฝั่งหลังนี้จะวางอีพีแล้วเล่นได้เล่นได้
พี่ตีปืน
ก็โดนซ้ำตายนะ
EMP นะ
ปืนกดได้ปะ
บนเขามาเต็มเลยนะบนเขามาเต็มเลยนะ
กูอยู่บนเขาเหมือนกันไม่ต้องกลัว
ใจเย็นใจเย็นน้อง
มาหน่อยพี่มาหน่อยล้มก่อนล้มก่อนพี่ล้มก่อนล้มก่อนล้มก่อน
ปืนยิงหน่อยดิปืนยิงไม้หน่อยปืนยิงไม้ในไฟ
บัมรถมันหน่อยนะเพื่อนบัมรถมันหน่อยบัมรถมันหน่อย
มันใส่ EMP นะ
บัมอยู่
เว้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยบนเขา
ช่วยเพื่อนเล่นหน่อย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 เอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนคืนหน่อย
เอาศพไปหน่อยนะเอาศพไปหน่อยนะ
เอาศพไปหน่อยเอาศพมา
ช่วยเพื่อนเล่นหน่อยช่วยเพื่อนเล่นหน่อยช่วยเพื่อนเล่นหน่อย
โดนเยอะเพื่อนโดนเยอะ
หน่อยแฟน
โดนเยอะกดให้เพื่อนหน่อยยิงเพื่อนหน่อยเพื่อนก็ได้โดนเยอะกลับมาได้นะเว้ยถ้าโดนเยอะกลับมาได้
เพื่อนเขาลีนะเขาลี
มาตรงกลางหน่อยมาตรงกลางมาตรงกลางหน่อยตรงกลาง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 มาตรงกลางหน่อยเดินขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาอีก
เอาอยู่พี่แนวกับพี่เนี่ย
ขึ้นแล้วคนขึ้นแล้วไอ้เหี้ยโดน
หลังบ้านเขาชุบหลังบ้านเขาชุบใต้กลับเข้าวงไฟไปเลย
ปืนหลังไฟมันเยอะจัดเลยนะพี่
ปืนหลังไฟเยอะมากปืนหลังไฟเยอะมากเยอะมาก
ไอ้ปืนรถเอาให้หน่อยปืนรถ
เข้าวงไฟก่อนเข้าวงไฟ
เฮ้ยมาทะลุไม่ทะลุมัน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 ทะลุ
ขึ้นมาอีกแล้วมันขึ้นมาอีกแล้ว
มันทะลุไว้กดไว้กดไว้
ชนรถก่อนพี่ตีชนรถดิ
เฮ้ยไอ้ปามีขวาดิไอ้ปามีตัวขวามีตัวขวาจะลุก
ฟังให้มันนึงพี่ตีฟังนะ
ไอ้ปาขึ้นรถไปแล้ว
หมดนะตรงนี้ชุบให้หมดนะใครเกิดมาชุบให้หมดนะใครเกิดมา
ไม่เพื่อนมึงซ่อนมึงเห็นเขาทะลุมามึง
ส่งเพื่อนหน่อยส่งเพื่อนหน่อย
ออกมาข้างหลังตัวนึงออกมาข้างหลังตัวนึง
ทำไมโอ้ทำไมโอ้โน
สวยสวยสวย
ไม่ตาย
นี่ผมโดนยิงนะ
ทะลุมาหน่อยทะลุมาหน่อยหลังบ้านเพื่อนโดนกัดเยอะมากทะลุมาหน่อยทะลุมาหน่อย
เบรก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 ตัวหลัง
หน่อยแทมเพื่อนขึ้นหน่อยไหวแทมไหวแทมไหวแทมไหวเพื่อนขึ้นหน่อยแทม
ใหญ่บ้านได้บ้านใหญ่บ้านได้บ้านใหญ่บ้านใหญ่บ้าน
เขาประสบเพื่อน
เอาศพถือศพให้หน่อยพี่เอาศพให้หน่อย
ย้ายบ้านย้ายบ้านย้ายบ้านระวังนะ ตรงกลางอ่ะ
ตาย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 
ขวาหน่อยใครอยู่บนเขาลงมาดิ
ได้จุกได้จุกคืน
กูไล่ชน
มึงยิงหน่อยดิบ้านเราอ่ะมึงยิงยิงหน่อยมันมีอยู่ตัวเดียวฟรีเนี่ย
ฮัลโหลตรงนี้สามศพมาหน่อย
ใหญ่บ้านหน่อย
ซ้ายสามศพมาหน่อย
พี่จะลงบอกเพื่อนหน่อยนะ
ไปกู
โหลเพื่อนทางซ้าย
ฝั่งขวาก
ลางกลางกลาง
หลังบ้านมัน
เฮ้ยมากลางนะศพมากลางไฟศพมากลางไฟ
ไฟตกมากลางไฟ
แท็กหลังไฟมันชนไปชน
ศพมากลางไฟหน่อย หลังบ้านกลับไปเล่นกลางไฟก็ได้นะ
เพื่อนอะไรเพื่อนอะไรไป
ไอ้ตบมากลางไฟดิตบมากลางไฟ
ปืนปืนก่อนปืนก่อนสวย
มาเล่นหลังหน่อยมาเล่นหลังบ้านหน่อย
แชร์หมดเลยต้อง
พี่จ๊อบพี่จ๊อบพี่จ๊อบท่าน
ตบเพื่อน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 
มาพี่เราเรียงไฟก่อนเรียงไฟเราได้ก่อนเรียงไฟเราได้ก่อนเรียงไฟเราได้ก่อน
ไป
หลังไฟหลังไฟไม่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 นี่เอาดิเอาดิ
กลัวอะไรมึงฮะ
เอ้ยอะไรอ่ะเอ้ยยีตึง
เฮ้ยศพเพื่อนด้านขวายิงทิ้งดิยิงทิ้งดิ
โอ้โหเฮีย
ยิงมันทิ้งยิงมันทิ้งเออ
ทะลุหน่อยได้ป่ะทะลุเพื่อนหน่อยได้ป่ะ
เฮียไอ้กระจอกไอ้ซาด
คุยแล้วคุยอ่ะ
คุยอะไรเฮียกดไว้ดิกดแม่งไว้ดิเฮียเนี่ยกดแม่งไว้ดิกดแม่งไว้ดิ
เออ
เป็นของมีคมของมีคม
มาไหน
เอาดิเนี่ยเอาดิเนี่ย
เฮ้ยมันยังมาเอามาศพกูอยู่อะแสดงว่านี่คน
เฮ้ยมีตัวลอยอยู่เฮ้ย
ล้มอยู่อ่ะเห็นป่ะตัวลอยเข้ามา
เฮ้ยมันมีตัวลอยอยู่เห็นปะบนฟ้า
โยกตบหน่อยโยกตบออกจากตรงนั้นหน่อย
โยกตบได้โยกตบออกมาหน่อยโยกตบออกมาหน่อย
เอาโลไม้
ไม้มาข้างไฟหน่อย
ไม้ฟังเสียงปืนหน่อยไม้ฟังเสียงปืนหน่อย
ไปรีบมาแล้ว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 
ไม่
แล้วยิงยิงไปรียิงไปรียิงไว้ยิงไว้มาแล้วมาแล้วเฮ้ย
มาล้วงปืนเขาหน่อยดิอยู่หลังบ้านเขาว่าไอ้ตัวช่วยเพื่อนเลย
อยู่บนรถดึงศพออกไป
ไป
ไป
ย้ายศพดิย้ายศพดิย้ายศพ
ถือส้มหน่อยถือส้มหน่อยใครไม่ทำอะไรถือส้มหน่อยถือส้มหน่อย
มี
ถือส้มหน่อยถือส้มหน่อยครับถือส้มหน่อยถือส้มหน่อยถือส้มหน่อย
เฝ้าหน่อยก็ดีนะเรากลืนแล้วนะเฝ้าหน่อยก็ดีนะศพอ่ะมันจะมีตัวทะลุนะ
เอาขึ้นรถก็ได้นะปืนอ่ะ
เดี๋ยวผมเฝ้าให้เดี๋ยวผมเฝ้าให้
โอ้ย
โอ้ยตายอีก
ถูกแม่งสึกอยากตีอู้ทำไมมันไม่เปลี่ยนมีดวะ
มาชุบฟรีมาชุบฟรีเฮ้ยมาชุบหลังไฟฟรีมึงเอาศพไปออกหน่อย
สามหน่อย
เนี่ยตรงนี้เนี่ยตรงนี้เพื่อนตายตอกเนี่ย
พี่จุกสามดิพี่จุกสามดิ
ไอ้โจ๊กโง่
ได้หน่อย
ไม้หลังไม้หลัง
แพ้ไอ้ตัด
จะทำอะไรได้ควาย
เวเลยตัดเวเลยตัด
ทำอะไรได้
เป็นไงบ้างคณะ
เนี่ยไล่อยู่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 
ถนนถนนถนนผมโดนผมโดน
ถนนถนนมันลงถนนแล้วลงถนนแล้ว
ถนนถนน
รอบไป
มีสองคันเลยมีคนใต้สะพาน
ไอ้ไม้ซ้ำหน่อย
มีใต้สะพานอีกคันนึง
ตรงไหน
ตรงไหน
สองคันมีสองคันช่วยหน่อยทางเข้าเมืองเดี๋ยวไอ้ล่วงมาดิมามาดิมา
พี่ตีพี่ตีตรงนี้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 
ไม่พี่ยิงตรงนี้
ปั๊มตกลงน้ำดิพี่ชาย
เออกูกำลัง
พี่ตีพี่ตีตรงปั๊มตรงปั๊มตรงปั๊มมาหน่อย
ยิง
ไอ้กระจอก
ผมจะโดนนะผมจะโดนนะผมศพมันอยู่ด้วยกัน
เรามาช่วยเรามาช่วยเปิด
เออกูก็มีศพ
ริมเลริมเลพี่ตีพี่ตีริมเลริมเลริมเลมีรถคันนึง
ลงพื้นคนนึง
เบิร์ด
ไม่เอาไอ้มาดีก่อนทีละเคสก่อนไอ้ตายแล้วตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งไอ้ไม้หนึ่ง
ริมเลริมเล
มึงให้เพื่อนโชว์ทำไม
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
มามามา
ตรงไหนตรงไหนบอกจุดอีกทีนึงได้ไหม
ตรงมันจะมีอุโมงค์สะพานใต้
ไปหารถ
อ๋อในใต้อุโมงค์อ๋อโอเค
พี่ชิโร่รถเราอยู่ไหนเนี่ย
หารถหารถจำรถตัวเองได้ไหมเพื่อน
ริมเลแฟงริมเล
ไอ้ตัวนั้นก็ปืนนะตัวที่อยู่พื้นอ่ะ
เดี๋ยวขึ้นมา
หารถ
เดี๋ยวรถมันจะยิง
กูว่าคันนี้ลูกกู
พี่ชิโร่พี่ชายรถเราอยู่ไหนเนี่ย
อยู่
ริมเลทิ้งศพไว้ก่อนทิ้งศพไว้ก่อนมึงไปหารถก่อนมึงทิ้งศพไว้แล้วไปหารถ
ไอ้แฟงหลังไอ้แฟงหลังมึงวิ่งตรงมาเมื่อกี้ซ่อมไม่อยู่
มาดิมาดิปืนมาดิปืนปืนมา
ตีเขาตรงปั๊มเนี่ยขึ้นมาตรงปั๊มหน่อยมาตรงปั๊มน้ำมัน
กูเล่นอยู่กูเล่นอยู่กูไล่อยู่
เดี๋ยวกูจะสั่งเราจะแยกไปคนละมุมเมืองเลยนะเราเพิ่งห่อนะมึงขึ้นรถไปเลยมึงได้ศพแล้วมึงขึ้นรถไปเลยมึงได้ศพแล้วมึงเอาไปเอาไว้ที่ที่มึงจะเล่นน่ะมึงจะไปเล่น
มาแล้วนะเว้ย
แยกกันห่อกัน
เผาตรงปั๊มอ่ะไม่เห็นเลยปืนอ่ะ
ขับตามมาหน่อยจะชนอยู่ปั๊ม
เฮ้ยตบเหลือเยอะตบเหลือเป็น5-6 เคสเลย
อยู่ในพุ่มเลยนะอยู่ในพุ่มนะเผื่อเราลืมดูในพุ่มเลยนะ
เฮ้ยดูเพื่อนเราด้วยนะเพื่อนเราครบหรือเปล่าอ่ะพี่
ห่อแล้วเหรอ
ตบหน่อยเหลือ2เคส
ตบหน่อย
3เคส
เหลือ3
ผมมันนึงผมหัวหลังไว้หัวหลังไว้
เอาไปเลยไปแยกย้ายเลยว่ามึงจะเล่นตรงไหนเดี๋ยวกูจะ
ไปเลยออกเลยออกเลยมีส่งออกไปเลย
ใครไหมมีว่า
ระวังนะ
ไม่ได้ว่ะเน็ตพี่ไม่ดีว่ะพี่จะแค
ลุงห่อเลยป่ะล่ะ
เดี๋ยวเพิ่ง
แยกก่อน
มึงแยกกันไปก่อนเดี๋ยวกูจะบอกไปเลยมึงเอาไปที่ที่มึงจะไปอ่ะไปเล่นในเมืองหรือจะไปเล่นที่ไหนก็ไปเลย ให้เวลาประมาณ3 นาทีนะ
ที่สตาร์ทชนหน่อยช่วยชนหน่อยรถคันนั้นปืนสองกระบอก
เพื่อนเรา
ฟังกูนะมึงยิ่งขยับมึงยิ่งเจอตำรวจนะเว้ยยิ่งขยับยิ่งเจอตำรวจนะ
รอเส้นมั่นโปรเล็กพุทธาคันหนึ่งกำลังไปที่ไฟเรา มันไปที่ไฟเรานะคันนึง
อีกประมาณ
พี่เซิร์กเหมือนพี่เซิร์กจะ cast นะพี่พี่เซิร์กเหมือนพี่เซิร์ก cast เมื่อกี้เนี่ย
มึงรอรับมันเดี๋ยวกูจะสั่งเพื่อนห่อละ
อ้าวผมไม่ทันห่อเลยเขาไล่ผมแล้ว
นั่นแหละเขามึงเอาคาตีเขาอะไรแล้ว
เส้นเข้าเมืองปั๊มโพรวมมีคันนึง
ทุกคนเตรียมตัวเตรียมตัวเข้ามุมเข้ามุม
ปั๊มโพรวมมีเป็น10เลยนะตลอด
เข้ามุมเข้ามุมนะเข้ามุมนะเข้ามุมยังพร้อมไหมพร้อมไหม
แป๊บนึง
นะผมติดไอ้เนี่ยไอ้
โดนไล่พูดนะลุงให้ห่อตอนไหน
บอกไล่อยู่อ่ะ
ที่ไหนที่ไหน
โดนไล่ที่ไหน
มันไล่ด้วยเหรอวะ
เหมือนกันครับมันไล่เหมือนกัน
ก่อนไหมลุงเอารถนึงก่อนไหม
ห่อเลย
เฮ้ยคนรวมเข้าเมืองอ่ะมันมีตลอดนะเพื่อนแยกหน่อย
มีไล่อยู่
ขึ้นเขาก็ได้
นะไหนมึงห่อ
เหี้ยตำรวจดมผมเต็มเลย4-5 คันเลซายอย่ามานะ
มีคนห่อไม่ได้ป่ะ
ไม่มีห่อได้หมด
39 39
เฮ้ยมันปล่อยมันปล่อยมันปล่อย
นะทุกคนนะ
มันปล่อยมันปล่อย
นะ
เพราะเรายังไม่ได้ห่อ
ไอ้แฟงกูตกรถไอ้แฟง
กลับมารับแล้ว
ตั้งใจนะตั้งใจนะถ้าตั้งใจก็ไม่เหนื่อยเยอะ
39นะ